โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะ ByFlukeZo นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Home Sweet Home Survive อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นที่สิบห้าแล้วครับก็คือวันสุดท้ายของการ close beta รอบแรกนะครับก็วันนี้เราก็จะมาอัด ให้ดูกันนะครับก็ผมจะเล่น เป็นฝั่งของ Survive อีกเช่นเคยนะครับก็ เล่นเป็นตัว นิพาเหมือนเดิมนะคือผมชอบเล่นไม่ใช่เรา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนนะว่ามันจะเป็นไงบ้างปะไปดูเลย
เสียงดัง
เขาจะปิดตอนเที่ยงคืนนะอันนี้สองทุ่มแหละผมเล่นรีบอัดก่อนคือผมเล่น Survive ไม่เคยจะชนะเลยนะจริงตั้งแต่เล่นมา <laughs> วันไหนมันจะชนะบ้างเนี่ยมาโรงพยาบาลร้างเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน ก่อนอื่นเราหากล่องก่อนเลย เก็บไม้กายสิทธิ์ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม้หวาย ไปทางไหนก็เจอแต่คนเปิดกล่อง เทแดนเฮ้ยอะไรอ่ะ ยัน เข้ามาร์กอะไรวะ เฮ้ยโอ้เพื่อน เกินบางที บอกกับเธอว่าไม่ต้องกังวล ฉันแค่อยากจะอยู่คนเดียวบางที เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรตึง นั่นไงข้างนอกกูโดนแล้ว ทุบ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  ทุบทุบทุบ โอ้โหวาร์ปมาอัดหน้าอย่างนี้ วิ่งสิครับรออะไร ไปเลย ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่ผมไม่อยู่แล้วหนึ่งฉันทำพิธีอยู่ไหนนี่ ฉันทำพิธีตรงนี้ไม่มีหรอ นี่ได้ว่าเคยมี มาวะมาวะ สวดมนต์ก่อน ใจต้องนิ่ง เล่นใหญ่ใจต้องนิ่ง นี่ นะวะไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด ไม่พลาดอุ๊ย มาแล้วมาแล้ว ปั๊บโอ๊ย เอ้า เฮ้ เฮ้ย เอาประตูนี้ปิดไม่ได้ นึกว่าปิดได้ ไปเร็ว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  เอาพังประตูแล้ว เพื่อนขอโทษ โอ้โห คือเขาตามเราอย่างเดียวเลย <laughs> เขาไม่ตามเพื่อนเขาตามเรา <laughs> แต่ลากมาหาเพื่อนแต่เราก็ปลดไอเราเอาจุดธูปไปสองอันละ โอ้ยเพื่อนชุบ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  กูว่าเดี๋ยวกูโดนอีก คัตเตอร์อยู่แถวนี้ เลือดก่อน เลือดไม่มีเลย นั่นนั่นนั่นเลือดเลือดเลือด อ่าฮ่า ได้เล่น ยืนตรงนี้แหละ มุมดี เราได้แหละ ไข่ตู้เหรอ เอาตะปูไปปะ ต่อหน้าต่อตา ข้างบนนี่ว่ะ มามามาได้สวดได้สวด ถือว่าได้สวด ถือว่าได้สวด
กูไม่ได้เหี้ยเลย
ผมอาจจะเงียบหน่อยนะผมอาจจะเงียบหน่อยนะครับคนดู
ทำไมครับคุณดู
ถือว่าได้สวดอยู่ ไม่พลาดไม่พลาดแม้แต่อันเดียวเลยนะผมกด อันนี้
อะไรของมึงหลอนเหี้ย
เฮ้ยไม่พลาดไม่พลาดจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้ว เฮ้ย ได้ได้อันนึงแล้ว ของเราจะเต็มแล้วเพื่อน เอาว่า เต็ม ปึ๊บ มาสองและสองและ เดี๋ยวอันเดียวอันเดียว ข้างบน เหลือข้างบน ข้างบนอันเดียวครับคุณดู นี่แหละคลิปนี้แหละผมจะต้องชนะให้ได้ สวดต่อเลย
กูไม่รู้ว่ากูเฟเหี้ย พี่ฟุกครับ
ไปอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ตันไปที เว้ย เฮ้ยเกิน อย่าทำเออ เขือไปนั่งย่อ เก็บเลย สวดต่อสวดต่อ
ขอบคุณสำหรับเอ็กซี
หายากันก่อนสวด ไม่เจอยา
สุดท้ายกลับไปข้างนอกว่า กูไม่รู้ว่ากูเฟ
เพื่อนอย่าลากมานะ
ล
โอ้โหได้ยินแหละได้ยินแหละ
พี่ฟุก
ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว ต่อยเพื่อนต่อย
ขอบคุณมากครับ
โอ้เขาเอาแต่เรา โอ้โหคนดูสองแล้ว เขาเอาแต่เรา ผมว่าคลิปหน้าเนี่ยต้องผ่านแน่นอน ไม่ต้องชนะ ผมจะอยู่รอดแบบต่อไป <laughs> คลิปนี้ตายแกโอ้โหแต่สวดได้สองแล้วนะ คือผมสวดไปตัวหนึ่งแหละ เพื่อนสวดอีกอันหนึ่งเกือบได้แล้ว ดูเพื่อนก่อนดิ จะรอดไหมเนี่ย เหลือสองคน ยามอยู่ไหน ยามโดนไล่ เออเจนต้องไปสวดแล้วแหละ จริง ยามโดนไล่อยู่ เอา <laughs> ยามรอมาหา ไม่น่ารอดว่ะ มาแล้ว
ออกประตูที่นั่ง
เฮ้ย ประตูเปิด แต่ว่าเสียงประตูเนี่ย อันเนี้ย เออ ประตูเปิด ไปได้ เออ <laughs> รอดเว้ย คนหนึ่ง เอาวะ รอดคนหนึ่ง ถือว่าเราทำสำเร็จ คือปล่อยเพื่อนรอดได้คนหนึ่ง อย่างตื่นเต้นอ่ะจริง เล่นเซอร์ไวอ่ะ เอาวะ โอเคครับ ผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว ไว้เจอกันคนดู ก็ตอนนี้
เรื่องกันดู
มีคนรอดไปคนหนึ่งนะ เออ ก็เนี่ย อ้าว แต่ทำไมขึ้นผู้รอดชีวิตถูกกำจัด ก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปแล้ว ไว้เจอกัน